รอเพื mainland, fever, lock, ่อนก่อนรอเพื่อนก่อนเออรอเพื <t <t ่อนก่อนส่งมือต้นห้อยสไลม์อะไบอลเด็เก็บบอลเก็บไว้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบข้างหน้าไม่มีเออรอก่อนไปเลลยกนี่ไงเออเออโอ้ยโอสเต็ปเทพอ้าวไอ้ตัวเล็กสวยเลยยิงยาวเลย หนึ่ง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 เรียบร้อยได้อยู่เขาพิก้าโอ้โหเฮ้ยฟากจังอืมกระโดดขาคู่มาเลยเออไม่เข้าบอลดูดิต้องเหลืองอะดูดิกะโดดแบบ ไม่กลัวเลยนะังฟูมาเลยไม่มีไรไม่มีไรเฮ้ยมาแล้วโอ้โหไม่มีอะไรจุดโทษจุดโทษได้ไ้มได้ั้ยได้ไได้จุดโทษสอมอย่างนี้ก็จุดโทษดิครับโอ้โหต่อคู่เลยอ่ะใส่ขนาดนั้น โอ้โหเฮ้ยดีดีเฮ้ยอะไรวะกรรมการเรียบร้อยไปแล้วโอ้ยทำไมดีเลยกันหมไม่แล้วพู้ตัดสิมันอะไรวะ ชักเผือต้องมาองมากจะมาถามอะไรตอนนี้าเออไม่รับเัจะยิงมการมาถามอะไรตอนนี้เออเรารอมารารออให้มาไล่ดิออาวไม่รับแล้วเรอับหน้ารับหน้า รับได้แจ่เย็นไม่ล้ำนะเอ๊ะเดี๋ยวเอาต้องหวะบอลออกโอ้ล้ำไม่ล้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าคนนี้อะไรจันเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้จันไม่ได้จันแลบสลอบ

เห็นไหมหน่งนาทีก็ไม่เข้าไม่โอเคเราต้องอไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าไม่เหลือดิไม่เข้าไม่เหลือดูแล้วไม่เหลือดิโผล่ละปีปีแล้วคะแนนละหมดแปดหนึ่งสองกับสองประจุ